เพราะความหวัง มักคู่แม่ บุญชื่นฝัน สุดทั้งวัน ในหนึ่งเดือน ก็รอไหว จะลงทุน แม้เหน็ดเหนื่อย สมชื่นใจ คงก้าวไป ทุกเหตุผล เพื่อแม่กิน